มาดูกันนะครับทำไมตัว เอ ที เอส มันถึงได้ดับ เบรกเกอร์มันตัด ติดแล้วครับ ตอนนี้ Inverter จ่าย สองร้อยยี่สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมแล้วครับ ตัวนู้นเป็น charger ของเรานะครับ มาดูชุด Inverter ของเรานะครับ Inverter ยี่สิบสี่ โวลต์ หกพัน วัตต์ตัวนี้ ใช้มาหนึ่งปีแล้วยังไม่เสียนะครับ มันน่าจะทนดีใช้ได้นะ ส่วนตัวดำๆนี้นะครับ นี่คือรีเลย์ รีเลย์เอาไว้แทนสวิตช์ปุ่ม ปุ่มปิดเปิดตรงนี้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้มือปิดเปิด เราจะสั่งปิดเปิดด้วยนี่ครับ smart relay ตัวนี้นะครับ มาแล้วก็มีตัวต่ำตัดด้วย ตอนนี้ไฟจ่ายจากโซลาร์เซลล์มาเนี่ย ออกมาจากแบต ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ดี ซี เราตั้งต่ำตัดไว้ประมาณ ยี่สิบสาม โวลต์ แล้วเราก็ modify เจาะรู เราจะไม่เสียบปลั๊กตรง เอ ซี out เห็นไหมเราเจาะรูเอาสายออกไป ก็กล่องนู้นก็คือกล้องแบตเตอรี่ของเรานะครับ นี่นะครับ ดูซิว่ามันจะอยู่ได้ถึงหนึ่งวันไหม แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า เอ ที เอส Switch ณ ตอนนี้มันหันไปทางรูปหลังคาก็คือมันใช้ไฟโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ บ้านเราใช้โซลาร์เซลล์อยู่ตอนนี้ มีตัวอันนี้อีก Chino timer คอยหน่วงเวลาสักหน่อยเวลาก่อนที่มันจะ start stop นะครับ ตัวนี้มันมีโวลต์บอกด้วยนะครับ นั่นแหละ ตามนั้น ตัวนี้มันจะโยก manual ได้ โยก manual มาที่ไฟบ้านก็ได้ ก็บิดมาตรงนี้ แต่เราตั้งไว้ตั้งไว้ที่ auto นะครับ ก็คือให้ถ้ามีไฟแบตเตอรี่เพียงพอ มันก็จะกระเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้เอง ที่แบตเตอรี่ที่โซลาร์เซลล์ แต่เมื่อแบตเตอรี่ไม่เพียงพอ มันก็จะกระเด้งกลับมาอยู่ที่ไฟบ้าน การตัดของมันรวดเร็วมาก เปิดทีวีไว้นี่ไม่รู้สึกอ่ะ ทีวีไม่กระพริบนะครับ แต่ แต่มันก็มีข้อเหมือนกันก็คือว่าตอนที่มันสวิตช์เนี่ยมันดังนะครับ แต่ตัวนี้คือดังน้อยที่สุดแล้วนะครับ พอใช้ได้พอใช้ได้นะครับ ไม่ดังถึงขนาดรบกวนข้างบ้าน แต่ก็อย่าไปให้มันสวิตช์ตอนหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับ เพราะ ทุกบ้านเงียบกริบ ถ้าสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยทุกบ้านคงได้ยินแน่ <laughs>